สวัสดีค่ะยินดีนะคะ ตอนนี้นะคะ โอ้ช่างใหญ่เจอของโปรดแล้วครับพี่น้อง จอดด่วนครับ
ครับเอานี่นะขายถุงเท่าไหร่ สิบบาทเอาห้าถุง
ข้าวเปียกข้าวเปียก
นี่ก็เอาอันนี้ก็เอาห้าถุง
โอ้โหเหมาฮะเหมาเหมา
พี่แอนให้ด้วยนะ
อ่ะ ค่ะค่ะ อ่ะ ก็คือยังไม่ได้ทานข้าวกันนะคะ เพราะว่า
อันนี้ไงพี่ชายเอาไปกินกกอกอะไรเนี่ย
รีบฮะรีบ
นี่แกงอะไรนี่
แกงหมูจ้ะ
อืม
อันนี้คนกระดกแมงดา
เอาไหม
ไม่เป็นไรหรอกลุงโอ้นี่
นี่ พริกปลาดุกนี่
โอ้มีมีกะทิอยู่ครับนี่ไง
เออนี่ไงสั่งนี่
อ่ะช่วยซื้อนะคะ
เอามีกะทิก็ได้ครับ ผมเอามีกะทิ
ลุงพลมันบอนี่
จ้า
เบิ่งมันคือแม่นี่
นู่นนะคะ
เขียนฝากกับแม่นะ
สาวมนไปสั่งส้มตำแล้วนะคะ
โอ้นี่ของโปรดมันส้มตำ
เท่าไหร่คะแม่
และอันนั้นของชายชาย
คนยังบ่พอ
แกเอาเท่าไหร่
บอก
คนของหวานนี่คนเอาห้าถุง
ห้าถุงแล้วอันนี้ก็ห้าถุงเป็นหนึ่งร้อยบ่
แม่นเหรอวะ
เพื่อเอาหนึ่งร้อยบ่
แม่นเหรอวะ
เนี่ยมี
อืมอ่ะ
นี่ของลุง
เอาเออของหวานขึ้นรถเลยเด้อ อืมนะ นี่ก็จะเป็นกับข้าวนะคะ รู้สึกว่าช่างใหญ่จะมาสั่งส้มตำแล้ว อันนี้ก็จะเป็นไก่ทอดโอ้ปลาเผานะคะ ปลาเผาแล้วคิดถึงยายฮันนี่เลยนะคะปลาเผา อ่ะ เจอร้านส้มตำนะคะพี่น้อง จอดกลางทางเลย
โอ้แกงหน่อไม้ด้วยนี่นะ
โอ้เจอเจอของโปรดเจอของโปรด
แซลมอน ฮะ อ๋อพอซื้อนี่เอานี่นี่
อืมเนี่ยค่ะ ช่างใหญ่ก็ทานแบบง่ายๆนะคะ
ฝากป้าแตนด้วยรู้แต่
อ่ารู้สึกว่าจะเป็นครกแรกหรือเปล่าคะ ครกแรกเลยโอ้ประเดิมนะคะช่างใหญ่ประเดิมครกแรกเลยค่ะ เพิ่งมาตั้งนะคะเพิ่งตั้ง
เอากี่เอากี่ครก จะจะตับเองไหมล่ะ เอาไปลองก็ได้นะเฮ้ย
อ่าดูแม่ค้าตำส้มนะคะ
อุ้ยเป็นหน่อสู
โอ้ครกใหญ่มากเลยนะคะ
ครกเท่าไหร่ครับ
สะ
หกสามสิบ
อันนี้ด้วยเป็นเท่าไหร่ครับ เอากี่ครก
สาม
เก้าสิบอันนี้เก้าสิบอันนี้หกสิบเป็นร้อยห้าใช่ไหม
นี่ค่ะจัดไปค่ะ สามครกนะคะ
อะไรเนาะยาย
ใครรบคง
เนี่ยค่ะอ่ะสามครก อ่ะคุณยายบอกว่า ช่างใหญ่ช่วยซื้อหน่อย
ครับ
ช่วยซื้อผักยายนะ นี่ค่ะ
ที่มันของนอก เท่าไหร่ยาย
โอ้ ดูกะหล่ำหัวใหญ่มากเลยนะคะ อ่า
ครับ
ครับ
อ่ะ
อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
ข้างนอก
ผักหนอกบ้านเฮาเด้
เนี่ยใบบัวบก
อ๋อ ใบบัวบก
ใช่
โอ
ช้ำใน้
กินใบบัวบก ช้ำในแก้ช้ำใน คุณยายบอกให้ช่วยซื้อนะคะ
ถั่วมัดละสิบบาท
โอ้
เอาตัวด้วยมัดเลยที่เป็นสี่สิบบาท
ได้ได้
เลือกเลือกดูเด้อ
เรียกกันเลยค่ะ
มัดเดียวเนาะ
ค่ะ
โอ้ ถุงมันใหญ่โพด
ตา
อันนี้เป็นอาหาร
ตาว่าเห็นตะพน
อ่านะคะ อ่า อ่ะ
อายุยายจะห้า
ช่างใหญ่ก็ช่วยซื้อนะคะ
แต่ข่าว
ข้าว
อุดหนุน
เห็นแต่ในโทรศัพท์
โอ้ ส้มตำเสร็จแล้วพี่น้อง น้ำลายไหลเลย น้ำลายไหล
ไข่ไข่ก็ซื้อไข่
เออ โอ้โหสีสัน
ไข่
โอ้โห
ตำกับข้าวอร่อยดี
บอก
อืม
แซ่บอีหลีบอก
โดยเฉพาะแกงหน่อไม้อะถ้าทำรสชาติอร่อย
อ่ะอ่ะเอาอ่ะจิ้มจิ้ม จิ้ม จิ้ม สามมนจิ้มเลย
บนแบบแอะ
เอ้ย เป็นจังไหน เป็นจังไหน
แซ่บ
โอ้ย
โอ้โห แซ่บ หิวใช่ไหม
แซ่บแห้ง
หิว
แซ่บหลาย
หิว
หิว
เป็นหมด
ไอ้ที่แซ่บนี่ไม่มีอะไรหรอกหิว
โอ้ส้มตำ
เนื้อ
ดีดเนาะ
นี่ยังอ่ะ
โอ้โหตกใจหมดเลยครับพี่น้อง
ดีดดีดดีด
โอ้ยเนาะมือ
โอ้โห
เมียสารปล่อยดีด
หัวใจของสิไหว
แอดชัย แอดชัย ประเดิมครกแรก
เหรอ
ประเดิมครกแรกเลยร้านเพิ่งเปิดด้วย
ร้านเพิ่งเปิดไง
จัดไปสามครก
เอาใส่น้ำมันซุก
โอ้ส้มตำโคกแตกเลยเหรอ
อืม ครกแตก
คุ้มค่าโคกไปแล้วครับตำแต่ละรอบ
<chuckles> อ๋อนี่ไงชื่อร้านส้มตำครกแตกนี่ไง
คุณบอกว่านี่ส้มตำโคกแตกสิบกำไรไปกับโคกหมดแล้วครับเนาะ
นี่ค่ะ เนี่ย
แตกไปสี่สี่ลูกแล้ว
<chuckles>
ปลาผมมาแล้ว
อ้าวโอ้โห ตำครกแตกไปสี่ลูก สี่ใบแล้ว
แต่สมชื่อว่าตำส้มตำโคกแตกแล้ว
แสดงว่าขายดีใช่ไหมคะ
เป็นบางวัน
เป็นบางวัน
ส้มตำโคกแตกนะครับเอาส้มตำ
ค่ะ ครกที่สองผ่านไปค่ะโอ้โหพี่น้อง
มันเหลือเยอะไหมคะลุงป้าน่ะ
ฮะ
มันเหลือเยอะไหมก็คือรอบพระธาตุ
นี่นะคะ โอ้โหน้ำลายไหลนะพี่น้อง
เหลือไม่ถึง
อือหือ
ไม่ถึงสองเมตรมั้งเจ็ด
นี่นะคะ
เราจะได้คำนวณถูกไงว่าแต่ละปีจะต้องใช้ผ้าประมาณนี้
ค่ะ
รอบพระธาตุ
อ่ะ เราไม่รู้ว่าเราจะไปกินที่ไหนนะ ได้ข่าวว่า อ่า ช่างใหญ่จะพาแวะกกอกนะคะ สี่กอ น่าจะไปเอาผลิตภัณฑ์นะคะ ให้กับคุณแม่สังวานนะคะ เพราะว่าคุณแม่สังวานสั่งผลิตภัณฑ์ไว้นะคะ เลย เลยจะแวะไปเอาผลิตภัณฑ์ให้คุณแม่สังวานนะคะ เพราะว่าที่แม่สังวานอยู่นะคะ ก็คือ เอ่อ ไม่ ไม่มีตู้นะคะ รับสินค้านะคะ คุณแม่สังวานก็น่ารักมากเลยนะคะ เอ่อ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ อ่า บริษัทมนโอมนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ อ่ะ
นี่แหละทำจนกว่าจะหมดแรงครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นตลาดช่วงเย็นๆนะคะ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นลูกชิ้นปิ้งนะคะ ลูกชิ้นปิ้ง โอ้โห น้ำจิ้มแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่
อะไรอะไร
นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ลูกชิ้น ปลาเผา โอ้โห ปลาเผาอะฮะ
กระเป๋าที่เท่าไหร่
เอาแล้วนะคะ
ร้อยห้าสิบ
อ่ะ อุดหนุนทุกร้านเลยนะคะ อุดหนุนทุกร้านเลย
ร้านเลย
อ่ะ ปลาเผาฮะ
ไหนตัวไหนสดไหมเนี่ย
คนบนรถก็หิวจนตาลายแล้วค่ะพี่น้อง
ตัวค่ะรับ
เพราะว่าช่างใหญ่บอกว่าเดินงานพระธาตุคนเยอะนับหมื่นคน อ่า อย่าเพิ่งหิว อย่าเพิ่งอะไรนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก นะ น้ำก็ยังไม่ดื่มนะคะ อ่า เพราะว่ามันจะหาห้องน้ำยาก อ่าจริง
ลุงพลมาแหกหมานให้หนูเลยได้นี่
เนี่ย ปะ ประเดิมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ แม่ค้าดีใจมาก ช่างใหญ่ประเดิมร้านเลยนะคะ หนึ่งโต อ่า เพราะว่าซื้อกับข้าวเยอะแล้วนะคะ
คันคันไหนคะรถตู้วะคือรถคันนี้กับแม่
รถตู้แม่
รถตู้สีจ้า อันนี้ก็ไก่ทอดนะฮะ ไก่ทอดนะฮะ ไม่รู้ช่างใหญ่จะแวะไก่ทอดอีกหรือเปล่านะ
เอาค่ะ
อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ
ได้
วันนี้วันพระนะคะ
หลัน
นะ แม่ค้าขายดอกไม้ก็จะเขียนว่าวันพระ นะ อ่ะ นะคะ
ต้องไปที่เดียว
ได้หรือยังคะแม่ของหวาน คุณแม่ของหวานได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
อ๋อ ขึ้นรถไปแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ นะ อย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ในช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ